ตอนนี้ MangaMUNG มีแฟนเพจแล้วอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับพบกับรายการ Unbox มังงะกันอีกเช่นเคยนะครับผม กลับกันมาอีกแล้วนะฮะกับรายการ Unbox หนังสือนะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะหนังสือที่ผมจะมา Unbox เลยนะครับผมนั่นก็คือ กล่องนี้นี่เองนะครับผม ซึ่งคลิปนี้นะฮะจะเป็นคลิปที่เป็นช่วงต่อของคลิปสอนสั่งหนังสือจากเว็บไซต์วิบูลย์กิจด้วยนะครับผมใครที่อยากจะรู้ว่าหนังสือวิบูลย์กิจเนี่ยสั่งยังไงซื้อยังไงนะฮะทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของเขาเนี่ยสามารถกดเข้าไปดูที่ลิงก์ใต้ล่างได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นคลิปที่ถ้าใครดูคลิปนั้นมาแล้วอยากจะดูว่าหนังสือภายในเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะก็มาดูคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแต่เอาล่ะฮะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนั้นนะครับผมมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฮะก็อาจจะยังไม่รู้นะว่าผมเนี่ยสั่งหนังสือเรื่องอะไรมาถึงแม้ว่าปกคลิปเนี่ยมันจะบอกอยู่แล้วก็ช่างมันแล้วกันนะฮะเรามา unbox กันเลยดีกว่านะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอพลิกฝั่งก่อนนะฮะ ปึ๊บคืออันนี้เนี่ยผมอยากจะพูดนิดนึงด้วยนะครับผมจริงๆคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้อัปโหลดแบบ หลังจากคลิปสอนสั่งหนังสือเลยนะฮะอาจจะใช้เวลาในการ อัพคลิปตัดต่อคลิปนานกว่านั้นนะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะพูดก็คือหนังสือเรื่องนี้นะครับผมหนังสือเล่มนี้เนี่ย ไม่ใช่ดิหนังสือแพ็คนี้เนี่ยคือผมได้มาตั้งแต่วันที่8นะครับผม ซึ่งผมเนี่ยสั่งหนังสือไปวันที่6ใช่ไหมแล้วผมก็บ่นวิบูลย์กิจยับเลยนะฮะในคลิปนั้นว่าแบบเอ้ยการจัดส่งทำไมมึงไม่บอกให้ชัดเจนมึงไม่แบบทำนู่นทำนี่อะไรให้ชัดเจนนะฮะแล้วก็เวลาในการจัดส่งเนี่ยแบบก็ไม่พูดให้ละเอียดนะฮะแบบดูแล้วมันเหมือนจะนานนะฮะแต่จริงๆแล้วได้ของไวมากนะผมวันนี้ผมสั่งแบบให้ส่งจากกับ JNT นะฮะก็แบบได้ของไวมาก2วันได้ของแล้วนะครับผมถือว่าไวกว่าสยามอินเตอร์แล้วก็มังงะคิวบ์หรือว่าแบบจริงๆแอบไวกว่า Shopee ที่ผมสั่งประจำด้วยนะฮะ แต่อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นอย่างนี้ตลอดหรือเปล่านะครับผมกับคนอื่นเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันโอเคได้หนังสือมาแล้วนะฮะ มา หนังสือเอ้ยผมว่ามันแอบดูดีอยู่นะแบบว่า ไม่รู้ดิมันแพ็คมาดูดีอยู่นะครับผมแพ็คมาดูดีมากแบบดูไม่เป็นวิบูลย์กิจเลยอะ <laughs> แล้วก็ภายในนะครับผมไม่น่ามีอะไรนะฮะก็เป็นใบเสร็จนะครับผมโอเคก็ทิ้งไปนะครับผม เอาล่ะฮะนี่เป็นส่วนของการแพ็คหนังสือนะครับผมอันนี้เนี่ยผมแอบแบบหวั่นเล็กๆเหมือนกันนะฮะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยวิบูลย์กิจนะครับผมเขาเหมือนจะพัฒนานะครับผมพัฒนาขึ้นนะฮะไม่ใช่คุณภาพนะครับผมหมายถึงเรื่องของราคานะฮะคือพี่แกเนี่ยอัพราคาขึ้นมา ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะจากแบบ 75 80 ขึ้นมาณปัจจุบันเนี่ย rate standard หนังสือของวิบูลย์กิจเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 90 บาทนะครับผมหนังสือทุกเล่มนะฮะพยายามที่จะ up ขึ้นไปราคา 90 บาทแทบทุกเล่มแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในใจผมแอบหวั่นลึกๆว่าเอ้ยแพ็กเซตที่ผมได้มาเนี่ยมันจะได้มา 90 บาททุกเล่มหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าถ้าผมได้หนังสือที่เป็นเซต 90 บาทมาทุกเล่มนะฮะถือว่าผมเนี่ยกำไรนะครับผมกำไรแบบเยอะด้วยนะฮะเพราะว่าแพ็กเซตเนี่ยมันราคาค่อนข้างที่จะเฉลี่ยแล้วมันราคาอยู่ที่65 บาทต่อเล่มนะฮะซึ่งถ้าผมได้มาเล่มละ 90 บาททุกเล่มเนี่ยถือว่า ผมได้ของดีมานะฮะโอเค เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอแกะ bubble ก่อนแล้วกันนะฮะลิ้นพันก่อนที่ผมจะไปดูราคาโอเค เอาล่ะฮะเมื่อแกะ bubble มาแล้วเนี่ยจริงๆผมนึกว่าเขาจะเป็นแบบหนังสือแบบว่าแยกเล่มมาอีกทีนึงนะฮะจริงๆเขามีห่อพลาสติกมาอีกชั้นนึงนะฮะผมมีห่อแบบห่อรวมอีกชั้นนึงนะฮะโอเคเอาล่ะทีนี้เนี่ยได้ถึงเวลาในการลุ้นของผมแล้วนะฮะนั่นก็คือการดูสันนั่นเองว่าราคาสันเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับผมเอาล่ะ1 2 3 <laughs> โอ้ราคามันเฉลี่ยกันนะฮะราคามันเฉลี่ยกันโอ้โหมันไม่ใช่90 บาททุกเล่มว่ะ ก็คือเล่มแรกๆเนี่ยก็คือ65บาทใช่ไหมแล้วก็เล่มแบบ5 6เนี่ยจะ70แล้วนะครับผมแล้วก็เล่ม7กับ8เนี่ยจะ90เห็นไหมฮะว่าหนังสือเพียงแค่8เล่มนะครับผมและนี่น่าจะเป็นแค่แบบน่าจะพิมพ์แรกด้วยนะครับพิมพ์เดียวนะครับผมก็เล่นราคาต่างกันไปแล้ว3ส่วนเลยนะฮะก็คือ65 70 90นะครับผมโอ้ยจริงๆมี75ด้วยนะฮะไม่ใช่แค่70 75ด้วยนะครับผมโอ้โหคือราคาแม่งเหวี่ยงดีฮะ สุดยอดไปเลยนะฮะวิบูลย์กิจก็ถ้าได้ราคาประมาณนี้มาเนี่ยผมก็คิดว่าไม่ได้แปลกอะไรนะครับผมเพราะว่าถ้าเฉลี่ยแล้วมันก็ตกเล่มละ65บาทอยู่ดีนะครับผม โอเคก็ อ่ะเดี๋ยวผมมาแกะซีลที่ห่อไว้อีกทีนึงแล้วกันนะฮะ โอเคปึ๊บ เอาล่ะฮะเมื่อแกะออกมาแล้วเนี่ยตัวของหนังสือก็เรียงรายกันสวยดีนะครับผมตัวปกตัวสันเนี่ยไม่ได้หนามากนะฮะไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมโอเคเรามาดูที่เล่มที่1กันก่อนดีกว่านะฮะ เฮ้ยอันนี้ส่วนตัวนะผมรู้สึกว่ากระดาษเขาดูแบบดูดีขึ้นมาหน่อยหรือเปล่านะหรือว่าเหมือนเดิมวะอุ๊ย ผมว่าเหมือนเดิมว่ะคือ ด้วยตัวของหนังสือของวิบูลย์กิจนะครับผมของค่ายวิบูลย์กิจเนี่ยมักจะโดนติเยอะนะฮะเรื่องของกระดาษคือผมเนี่ยเคยทำคลิปพูดถึงเรื่องของราคา90 บาทกับหนังสือที่เป็นคุณภาพประมาณนี้ไว้แล้วใช่ไหมฮะซึ่งคนดูเนี่ยเยอะมากและตอนนี้เนี่ยทางวิบูลย์กิจนะฮะเขาเหมือนจะพยายามพัฒนานะครับผมนั่นก็คือ หนังสือการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan เล่มสุดท้ายที่จะออกมานี้ใช่ไหมฮะ น่าจะเล่มที่ 34 มั้งถ้าผมจำไม่ผิด คือพี่แกเนี่ยก็ได้โพสต์บน Facebook เลยนะครับผมว่าจะเป็นกระดาษแบบ Green Lead นะครับผม Green Lead นะฮะ ซึ่งพวกเราก็แบบ อุ๊ย วิบูลย์กิจมันเอาจริงแล้วว่ะ วิบูลย์กิจเขาจะทำแล้วนะฮะ กระดาษ Green Lead กระดาษถนอมสายตาเนี่ยเขาจะทำสักทีนะฮะ หลังจากใช้กระดาษเช็ดตูดมานานนะฮะ หลายสิบปีนะครับผม ก็คือเขาจะพัฒนาขึ้นให้เป็นกระดาษที่มันดีขึ้นเนาะ แต่ว่าทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือ ราคาที่ว่ามันเนี่ย 90 บาทใช่ไหม ปัจจุบันราคาเขาอยู่ที่ 90 บาทใช่ไหม ไอ้เล่มที่เป็น Green Lead ราคาแม่งก็อัพขึ้นไปอีกนะครับผมเป็น 160 บาท ซึ่ง โอ้โห อันนี้ไม่อยากจะบ่นนะ เพราะว่าผมคลิปจริงๆคลิปนี้เนี่ยผมอยากทำมาเพื่ออวยวิบูลย์กิจหน่อยๆด้วย เพราะผมรู้สึกชื่นชมเรื่องของการจัดส่งการขนส่งของเขานะครับผม แต่ว่า ไอ้นี้ก็ขอบ่นแทนคนอื่นนิดนึงแล้วกันนะฮะ ก็คือ แหมไหนๆก็อุตส่าห์จะอัพกระดาษทั้งทีแล้วอ่ะ คือ ด้วยความที่ว่ากระดาษของคุณเนี่ย อันเนี้ยถ้าพูดถึงหนังสือปกตินะฮะ หนังสือเนี่ยอย่างเนี้ย ราคา 90 บาทเนี่ยกระดาษของคุณก็เป็นกระดาษธรรมดานะฮะผมไม่ใช่กระดาษดีด้วยซ้ำนะฮะ เป็นกระดาษแบบ ธรรมดาบางๆเลยนะฮะ แต่ว่าคุณก็ยังขายในราคาที่ 90 บาท ซึ่งค่ายอื่นเนี่ย 90 บาทเขาใช้กระดาษถนอมสายตากันหมดแล้วนะครับผม เช่นเซนชูลักพิมพ์นะครับผม แล้วก็สยามอินเตอร์เนี่ยก็บางเล่มนะฮะ เล่มไหนดังๆเขาก็จะเปลี่ยนเป็นกระดาษแบบถนอมสายตาให้ในราคาที่ก็ยังประมาณเดิมๆอยู่นะครับผม แต่กับวิบูลย์กิจนะฮะ ราคาขึ้นอย่างเดียวแต่กระดาษไม่พัฒนานะครับผม และพอจะพัฒนากระดาษกลายเป็นว่าราคาเนี่ยก็ดันโดดขึ้นไปอีกนะฮะ ซึ่งไอ้160 บาทเนี่ยถ้าจะให้เทียบนะผม คุณซื้อ Attack on Titan คือมันอันนี้มันมีหลายประเด็นมากเดี๋ยวผมจะค่อยๆแยกให้ฟังฮะ Attack on Titan นะครับผมพูดถึงเรื่องกระดาษเนี่ย เล่มที่ 34 ใช่ไหมฮะ เป็นกระดาษแบบ Green Lead ใช่ไหม ถ้าถามว่าการ์ตูนมันดังไหมใช่มันดังนะครับผมแต่ว่าตัวของราคา 160 เนี่ย คุณไปซื้อ First Page Pro นะครับผม คุณได้หนังสือที่มันแบบคุณภาพดีพอๆกัน แต่เนื้อหา 18 บวกได้นะครับผม คือเป็นการ์ตูนผู้ใหญ่อะ คุณคิดดูดิในเรทราคานั้นนะฮะ คุณดู Attack on Titan ที่เป็นแบบอาจารย์ฮาจิเมะแกอาจจะดีแหละวาดภาพก็อาจจะไม่ได้สวยมากนะฮะ แต่ว่าแบบ มันเป็นหนังสือการ์ตูนที่มันฮิตแหละ แต่คือ มันก็ยังถือว่าเป็นการ์ตูนธรรมดา มันยังถือว่าเป็นการ์ตูนที่แบบเรทบ้านเรามันไม่ควรจะแพงอ่ะ คุณ get ใช่ไหม แต่กับหนังสือที่เป็นเรท18 บวกเนี่ย บ้านเราอ่ะมันแพงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะฮะ อย่างของสยามอินเตอร์อย่างเงี้ยมันก็เล่มละ100 up นะฮะ 120 130 แต่ว่าก็อาจจะตัดหัว หน้าอก อะไรทิ้งไปนะฮะของรักพิมพ์ราคา90 บาทอันนี้ถูกมากนะฮะอย่างเช่นแบบหยุดถอดเถอะคุณทาคามิเนะใช่ไหมถ้าผมจำชื่อไม่ผิดก็คือก็อาจก็มีเซ็นเซอร์แหละแต่แบบว่ามันก็ยังอยู่ใน rate 18 บวกไงแล้วอย่าง First Page อย่างเงี้ยParallel Paradise อ่ะผมไปเช็คราคามา162 165 บาทคือคุณเห็นจุกเห็นอะไรแบบครบเลยนะฮะ เป็นการ์ตูน18 บวกที่กระดาษก็ดีนะฮะคืออันนี้ผมแอบคิดนิดนึงว่าทำไมวิบูลย์กิจเขาแบบเอาการ์ตูนธรรมดาที่คุณภาพมันควรจะราคาประมาณ90 80 ไปอัพเป็น160ซึ่งมันเท่าตัวหนึ่งแล้วผมคิดว่าแบบ เอ้ยแล้วอย่างนี้ใครแม่งจะแบบเด็กที่ไหนมันจะมีตังค์ซื้ออ่ะใช่ไหมมันเป็นการ์ตูนโชเนนเป็นการ์ตูนแบบ ไม่ใช่การ์ตูนผู้ใหญ่อ่ะแล้วเด็กที่ไหนมันจะไหวซื้อวะใช่ไหมอันนี้ก็แอบคิดอยู่นะฮะและอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญเลยสำหรับ Attack on Titan นะครับผมนั่นก็คือ ทางวิบูลย์กิจแม่งทำ Green Read อยู่เล่มเดียวนะฮะ ก็คือแม่งทำแค่เล่ม34เล่มก่อนหน้านั้นไม่ทำนะฮะผมเหมือนพี่แกจะพูดด้วยนะว่าแบบอาจจะไม่มี reprint ที่เป็น Green Read ด้วยซ้ำถ้า reprint ก็อาจจะเป็น reprint แบบกระดาษธรรมดาซึ่ง ในใจผมก็คิดว่าแม่ ถ้าจะทำมาแบบเล่ม34ดีทั้งทีอ่ะ มึงก็ช่วยย้อนกลับไปทำเล่มก่อนๆให้มันดีหน่อยได้ไหม มันก็แอบแบบตะขิดตะขวงใจหน่อยๆนะฮะว่าทำไมพี่เนทไม่ใช่พี่วิบูลย์กิจก็ทำอย่างนี้นะครับผม ก็สำหรับผมที่ตามเก็บไททันมาเหมือนกันนะฮะก็แอบรู้สึกแบบว่ามึงเล่นตลกอะไรของมึงวะเนี่ยนะฮะ โอเคช่างมันนะฮะหยุดบ่นเรื่องของกระดาษเรื่องของราคาของวิบูลย์กิจเรามาดูของหนังสือกันก่อนดีกว่านะครับผม น้องนางาโทโระนะครับผมก็คือชื่ออย่างเป็นทางการก็คือยัยตัวแสบแอบน่ารักนะครับผมจริงๆการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยผมเห็นชื่อมานานแล้วนะฮะแล้วก็เห็นรูปภาพเห็นตัวหนังสือในไทยเนี่ยมานานมากแล้วแล้วก็มี plan ว่าจะเก็บมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะฮะแต่ด้วยความที่ว่าแบบ วิบูลย์กิจอะเนาะมันราคากับคุณภาพมันก็ก้ำกึ่งนะฮะว่าแบบเอ้ยจะเก็บดีไหมหรือไม่เก็บดีไหมนะฮะผมก็เลยแบบอ่ะค่อยเก็บละกันนะฮะผมเพราะว่าวิบูลย์กิจแน่นอนนะฮะมันไม่ได้เป็นหนังสือที่หายากอะไรอยู่แล้วนะครับผมข้อดีของเขานะฮะหาได้เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็อีกอย่างนึงนะฮะคือเราเนี่ยไม่รู้ว่าตัวของ character เนี่ยมันจะถูกใจเราหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมชอบตัวการ์ตูน character ประมาณนี้อยู่แล้วนะฮะก็คือแนวแบบแอบร้ายแอบซึนอะไรประมาณนั้นนะฮะซึ่งการ์ตูนเรื่องนางาโทโระเนี่ยผมเนี่ยมาโดนตกอีกทีก็คือช่วงที่ได้ดูอนิเมะน้องเขานะฮะก็เรียกได้ว่าแบบ โอ้ <laughs> ก็คืออยากมีรุ่นน้องอย่างนี้เลยนะ <laughs> อยากมีรุ่นน้องอย่างนี้เลยก็คือเป็นอะไรที่น่ารักมากนะผมแล้วก็อีกเรื่องนึงนะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะครับผมก็คือ นักวาดเขาเคยเป็นสายมืดมาก่อนนะครับผมนักวาดเขาเคยเป็นสายมืดมาก่อนอันนี้ก็ ไม่อยากจะพูดนะแต่ผมก็อ่านการ์ตูนเขาแบบบ่อยเหมือนกันนะฮะคือเราเนี่ยไม่ได้ติดตามนักวาดโดขนาดนั้นเพราะว่าแน่นอนฮะพวกโดอะไรพวกเนี้ยในไทยมันไม่ได้แพร่หลายเนาะแล้วก็มันมีเรื่องของแบบว่าลิขสิทธิ์มันก็ไม่ได้ตรงอ่ะเนาะเพราะว่าคนที่จะเอามาแปลเนี่ยก็เป็นแบบว่านักแปลอิสระอะไรพวกนั้นใช่ไหม แต่ว่าทีนี้เนี่ยพอ นักวาดพวกนั้นเนี่ยเขาขยับมาทำการ์ตูนที่มันเป็นการ์ตูนสายหลักนะฮะผมมันก็เลยทำให้เราแบบเอ้ยเริ่มกลับไปย้อนดูการ์ตูนเก่าๆของเขาที่มีอยู่ในตามอินเทอร์เน็ตนะฮะพวกแบบเว็บ N Hen อะไรพวกนั้นนะฮะที่เป็นแบบค้างคาวสีชมพูอะเนาะ หรือถ้าเป็นแปลไทยมันก็จะมีอีกหลายเว็บใช่ไหมซึ่งพอเราไปตามอ่านเราก็เอ้ยเรื่องนี้เราก็เคยอ่านเอ้ยเรื่องนี้เราก็เคยเห็นเอ้ยเรื่องนี้ก็ผ่านตามันกลายเป็นว่า พอจะไว้ใจเรื่องของ character ของนักวาดคนนี้ได้อยู่นะฮะซึ่ง ตัวของ character น้องเขานะครับผมก็จะเป็นแนวแบบว่า สาวแกวนะฮะจะเรียกว่าแกวได้ไหมน่าจะเรียกว่าแกวเลยล่ะนะฮะก็คือเป็นสาวแกวนะครับผมที่แบบว่า เห็นรุ่นพี่ที่แบบเป็นไอ้ไก่อ่อนน่ะแล้วก็แบบว่าอยากจะหยอกอยากจะเล่นด้วยนะครับผมแต่ก็แบบว่าพอเล่นไปเล่นมาเนี่ยพอรุ่นพี่เขาแบบว่า พูดอะไรสวนมาที่เป็นแบบคำหยอดหรือว่าเป็นคำที่แบบหลุดปากชมออกมาเนี่ยนางก็จะแบบแอบเขินแอบซึนแล้วก็จะแบบ บักกะบักกะเฮนไตเฮนไตใส่รุ่นพี่นะฮะมันก็จะแบบเอ้ยน่ารักดีนะครับผมน่ารักดีแล้วก็ character น้องเขาเนี่ยมันจะมีนี่ อย่างเนี้ย น้องเขาจะมีแบบความสามารถแบบหนวดปลาหมึกนะฮะก็คือแบบจะชอบตีรุ่นพี่ชอบทำอะไรรุ่นพี่แบบ ค่อยๆตีอะไรเงี้ยนะฮะก็ดูน่ารักดีนะครับผม ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าในอนิเมะซีซั่น1เนี่ยมันจบที่เล่มที่เท่าไหร่แต่ผมก็ ในไทยนะตอนนี้ก็คือมีถึงเล่มที่8ผมก็เลยซื้อมาเป็นแพ็คเซต8เล่มไปเลยนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันก่อนแล้วกันนะฮะโอเค ตัวของหนังสือนะครับผมหน้าปกนะฮะปกไหนก็จะเป็นอย่างนี้เลย น่ารักนะฮะน้องยิ้มให้น่ารักนะครับผมปกหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ปกนอกนะฮะก็จะเป็นตัว character น้องนะครับผมแล้วก็ ปกหลังก็จะเป็นการ์ตูนสั้นนะครับผมเป็นการ์ตูน4ช่องนะฮะน่ารักน่ารักไปนะฮะ ข้างในก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับผมโอเคตัวของกระดาษนะครับผมก็เป็นกระดาษ เช็ดตูดอะ <laughs> อย่างที่บอกนะครับผมราคา 80-90 ก็ยังเป็นราคาแบบกระดาษเช็ดตูดอยู่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องช่วงแรกๆของน้องเขานะครับผม ก็ ดูดีนะส่วนตัวผมว่าถึงกระดาษจะแบบดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ผมว่าแบบการพิมพ์ความคมชัดก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับผมแล้วก็วิบูลย์กิจผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าติดมือมาหรือยังก็คือเรื่องของหมึกดำเขาชอบติดมือนะครับผมเป็นกระดาษที่เรียกได้ว่า เผยแพร่ความเป็นเนื้อกระดาษอย่างแท้จริงนะฮะก็คือมีหมึกเท่าไหร่ก็ซึมมาที่นิ้วเราเท่านั้นนะครับผม แล้วก็นี่ character หลักของน้องอีกอย่างหนึ่งก็คือการแบบโชว์เขี้ยวนะฮะก็ อยากโดนกัดจังเลยนะครับผม ก็ส่วนตัวแล้วนะฮะผมก็คิดว่า อยากจะเชียร์ให้ซื้อกันนะการ์ตูนเรื่องนี้นะครับผมถือว่าเป็นการ์ตูนที่น่ารักแล้วก็ฮิวตับอีกเรื่องนึงเลยนะครับผมใครไปดูการ์ตูนที่มันโหดๆหรือว่าการ์ตูนที่มันแบบหดหูหดหูมาหรือไปดูผลงานเก่าของแกที่มันหดหูหดหูมาเนี่ยก็มาอ่านเรื่องนี้นะฮะแก้เครียดได้นะครับผมถือว่าเป็นการ์ตูนที่มันดีอีกเรื่องนึงเลยแล้วกันนะฮะ เอาละฮะส่วนตอนนี้เนี่ยผมก็คงไม่มีอะไรที่จะพูดไปมากกว่านี้แล้วนะครับผมก็อันนี้ก็อยากจะฝากให้ทุกคนเนี่ยกลับไปดูคลิปสอนสั่งหนังสือกันด้วยแล้วกันนะถ้าใครที่ต้องการอยากจะได้หนังสือการ์ตูนเรื่องนี้นะผมรู้ว่าเป็นการ์ตูนของค่ายวิบูลย์กิจเลยนะฮะแล้วก็อยากจะขอแก้ต่างเรื่องความเร็วในการจัดส่งนะเขาส่งเร็วมากนะผมเป็นสิ่งที่ผมเรียกได้ว่า มันไม่คุ้นเลยนะฮะกับค่ายวิบูลย์กิจนะครับผมคือทุกอย่างเนี่ยผมบ่นเขาเยอะนะฮะแต่ว่าการจัดส่งของเขาเร็วจริงๆอันนี้ต้องยอมรับนะฮะยอมนับถือแล้วก็การแพ็คการอะไรของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับผมส่วนตัวของกระดาษเนี่ยผมสรุปให้นะฮะก็คือ เรื่องนี้กระดาษก็ยังอยู่ในเกณฑ์ของดีกว่าวิบูลย์กิจทั่วๆไปนะผมรู้สึกว่าดีกว่าไททันเล่มก่อนๆด้วยซ้ำนะครับผมถือว่ากระดาษเนี่ยก็พอดูดีดูได้นะครับผมแต่ก็ไม่ได้ดีมากส่วนเรื่องของราคานี้ก็พิจารณากันเอาเองแล้วกันนะครับผมส่วนแพ็กเซตที่ผมซื้อมาเนี่ยมัน560กว่าบาทรวมค่าจัดส่งเนี่ย570นิดๆนะฮะก็ยังถือว่าไม่ได้ถูกมากไม่ได้แพงมากนะฮะแล้วก็ได้หนังสือมาก็ครบถ้วนนะผมไม่มีอะไรผิดพลาดนะผมก็จริงๆบอกว่าไม่มีอะไรจะพูดแต่พูดเยอะเลยก็เอาเป็นว่าหนังสือการ์ตูนเรื่องต่อไปที่ผมจะมา unbox เนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรจากค่ายอะไรก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอดีๆอย่างนี้ต่อไปด้วยนะครับผมส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ